ได้ติดตามโครงการแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริชุมชนนาเบี้ยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำให้แก่ประชาชนค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องร่วมเดินทางลงพื้นที่ไปยังสถานที่ก่อสร้างแหล่งเก็บน้ำโครงการแก้มลิงบ้านนาเบี้ยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพร้อมกับพบปะเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มตัวแทนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของโครงการด้วยค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะท่านก็ระบุว่าประชาชนชาวชุมชนบ้านนาเบี้ยหมู่ที่เจ็ดและบ้านนาเบี้ยหลวงหมู่ที่สิบเป็นสองชุมชนที่ได้รับประโยชน์จากตัวโครงการดังกล่าวค่ะซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองแห่งนะคะก็ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งมาโดยตลอดและการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการแก้มลิงบ้านนาเบี้ยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นำความซาบซึ้งปลาบปลื้มปิติยินดีมาสู่ราษฎรในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งค่ะซึ่งหากโครงการนี้แล้วเสร็จก็จะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือสนับสนุนครอบคลุมพื้นที่ทำการเกษตรได้มากถึงห้าร้อยไร่เกษตรกรมากกว่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดครัวเรือนจะได้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรอย่างพอเพียงโดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ